สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมาเก็บ ไผ่ ญี่ปุ่นจ้าพี่น้องที่คนไทยของประเทศต่างๆแม้กระทั่งประเทศสวีเดนเพิ่นเอิ้นผักบุ้ง อ่าฝรั่งแต่ว่ามันบ่แม่นจ้า เป็นไผ่ ญี่ปุ่นจ้าพี่น้องจ้าเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งแล้วแถบนี้มันสิมีหลายอยู่แต่ก่อนเคยมาย่างแล้วก็เห็นหวีก็เลยสิมาสำรวจจ้าพี่น้องไปไปนำกันจ้า ถุงมือบ่ได้เอามา ตำแย่หลายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ผักตำแยนี่จ้า อ่ะ <laughs> ย่านถือตำแย อุ้ย ยอดอ่อนๆจ้ะพี่น้อง เอาไป แกงส้ม หรือบ่กะลวกกินกับน้ำพริกจ้า ตากะสอดส่องจ้ะพี่น้องจ้า สอดส่องหาโอ้ ตำแยกะหลายหลาย โอ้ นี่ ฝนตกอยู่สามมื้อ เพิ่นขึ้นมายอดอ่อนๆจ้ะพี่น้องจ้า ทางก็ยากยาก นี่เลยนะ มีผักชีล้อม ป่าผักชีล้อมจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่ามื้อนี้ พามาเก็บ ไผ่ญี่ปุ่น คิดใหม่เปลี่ยนใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ซื้อใหม่หวีศึกษามาแล้ว <laughs> แม่นหมดแต่ว่าบ่ทันได้ขึ้น แล้วเพื่อสิเอา อยู่นี่ ไหนๆกันละจักกำไปลวก เอ่อ ยอดอ่อนจ้าพี่น้องจ้ายอดอ่อนๆเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ ยอดน้อยโพด นี่เด้ บ่ได้หักดังปก <laughs> นี่ก็ได้อยู่ นี่ ได้แล้วกำหนึ่ง หน่อนี่ใหญ่ๆจ้ะ คือกันละจ้ะกับหน่อไม้ฝรั่ง แต่ว่าเพิ่นสิมีออกรสเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง พี่น้องชาวไทยเฮาที่เก็บผักกะสิรู้รสชาติเนาะจ้ะ คนไทยในต่างแดน ถ้าฝนตกมาอีกนี่โอ้ย ยาวลึบลึบขึ้นเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต้องคอยระวังเพราะว่า มีตำแย แต่ว่ากะมันก็คล้ายๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันยอดน้อยๆจั่งซี้มันก็คือยอดผักบุ้งอยู่นั่นแหละจ้ะ เพียงแต่ว่ามันบ่แม่นเฮากะ เสียงนกก็ม่วนม่วน อากาศดีหลาย อ้าว ถูกตำแยจ้ะ <laughs> คือสิคันเนาะจ้ะ โอ้ย โอ้ย อยากเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินนะ บอกแล้วก็น้ำลายไหล นี่แม่ยอดเพิ่นอ่อนๆแหม กินน้ำยาขนมจีน อุ้ย โนโนโนอันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งอีหลีนี่ นี่ ยอดน้อยๆนี่ คือคือ อุ้ยนู่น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  นี่ อึ๊บ งามบ่จ้ะ <laughs> งามคือคนเก็บเนาะ <laughs> ไปอีกข้างนี้ตรงนี้ก็มีเอาตรงนี้ก่อน เอา จงให้เพิ่น ใหญ่อีกอาทิตย์หนึ่ง หลายแม่นป่าแต่ว่าวีจะเอาหมองนี่สิพาพี่น้องไปย่างออกกำลังกายแล้วบัดทีนี้จ้ะ พอดี มาเก็บเพิ่นก่อนอืม อ้าวถูกอีกแล้ว <laughs> บ่ได้เอาถุงมือมานำ <laughs> ไปแล้วพี่น้องจ้ะถูกอันนี้ หาผักบุ้งคือสิบ่มีอีกดอกอุ้ยนี่จ้าพี่น้อง พี่น้องมามามาเบิ่ง มาเบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้คืออัน ต้นเฟิร์นจ้าพี่น้องจ้าถ้ามันมีขนเนี่ย อย่ากินเด้อจ้ามีพิษเพราะว่าประสบการณ์จริงของหวีเองเคยกิน กะ เกือบ <laughs> เกือบบ่รอดอยู่แค่มันก็จุกเนาะจ้ะจุกหัวใจแต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่ว่าอ่ารอดมาบ่เป็นหยังแต่ว่าอันตรายหลายถ้าพี่น้องสิเก็บกินก็ ศึกษาเด้อจ้ะมันก็คือกันแต่ว่ามันก็ เบิ่งได้ง่ายๆเนาะจ้ะว่า เฟิร์น เพิ่นแบบมีขนจั่งซี้ เราก็บ่ต้องกินทางที่ดีก็ศึกษาก่อน นี่ก็คือต้นเฟิร์นที่เหมือน ผักกูดจ้ะพี่น้องจ้า อ่าตอนนั้นวีก็มีแต่เบิ่งใน YouTube เนาะเห็นมันคล้ายๆกันก็บ่ได้ศึกษาหลายวีก็เลย เก็บละจ้ามันยอดอ่อนๆงามๆนี่แหมมันพี่น้องพู้นน่ะ มันก็ ปกๆเป็นตากินแหมจ้านี่วีก็เก็บกินแล้ว โชคดีจ้ารอดมาได้ นั่นแหละจ้าพี่น้องจ้าก็ ศึกษาก่อนกินเนาะจ้าเนาะไปหาเบิ่งอีก จักหน่อยหนึ่ง ไปจ้า นี่แหละจ้าพี่น้อง งามบอกคือบอกคือผักกูดบ่จ้าพี่น้องจ้าวีอยากบอกว่าถ้าพี่น้องสิกินกะผ่านความร้อนลวกก่อนเด้อจ้าเอาไปล้างดีๆ แช่เบกกิ้งโซดาหรือว่าน้ำเกลือแช่ไว้ก่อนแล้วก็ลวกให้สุก แต่อย่างที่วีบอกละจ้าว่าศึกษาก่อนกินนะจ้า จ้าพี่น้องงามคักเนาะเว้าแล้วก็ยาก <laughs> จ้าพี่น้องจ้าวีก็เก็บผักมาได้แล้วกำหนึ่งพอกินจ้าพี่น้องแต่ว่าต้นเพิ่นบ่ใหญ่ เป็นยอดอ่อนๆนี่จ้า ก็สิเอาไปลวก กินกับน้ำพริกจ้ากับป่นกับแจ่วไปเนาะจ้าแล้วถ้ามีโอกาสก็สิมาเก็บที่ยอดเพิ่นใหญ่ๆ ก็ค่อยเอาไปแกงส้ม ที่มีรสส้มคือว่าล่ะจ้า ฝนตกเพิ่งได้ฝนจ้าพี่น้องจ้ายังบ่ทันได้นั่นปานใด สองสาม สองสามมื้อฝนตกเพิ่งได้น้ำเพิ่นก็เลย ยอดบ่ทันได้แตกแต่ว่า ยอดเพิ่นก็งามเด้อจ้านี่ งามคัก นี่แหล้วยอดน้อยๆกะสมที่ว่าคนไทยเพิ่นเอิ้น ผักบุ้งฝรั่งดอกเนาะเพราะว่า หวีมาเบิ่งคักๆแล้วยอดน้อยนี่จ้าเพิ่นนั่นคือจั่ง ผักบุ้งฝรั่งอีหลีอะจ้า โอ้ยเพิ่งรู้ว่าเอิ้นว่าไผ่ ญี่ปุ่น วัชพืช เวลาเพิ่นได้ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยหม้องใดที่ขึ้นหลาย แต่ว่าหม้องนี้ก็หลายอยู่จ้า เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ซื่อๆ หวีก็สิเก็บเลือกเอาหญ้าออกเมื่อกี้ถูกตำแย <laughs> ถูกตำแยตำ <laughs> เดี๋ยวสิไปเอาถุงมือจ้าแล้วก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวไปไสกะค่อยไปนำกัน แต่ว่าคลิปนี้ก็เก็บผักเสร็จเรียบร้อยก็สิพาพี่น้องไปหาย่างออกกำลังกาย กินยมชมวิว กินลมชมวิวเบิ่งดูจ้างามบ่อุ้ยยอดอ่อนคักนะจ้านี่เบิ่งใกล้ๆได้พอกินนี่จ้าไปแล้ว จริงๆผักชีล้อมก็กำลังขึ้นหลายหลายจ้าพี่น้องจ้าผักชีล้อมขึ้นหลาย แต่หวีบ่บ่ทันได้อยากกินแล้วมื้อนี้ก็ตั้งใจมาเก็บไผ่ตงญี่ปุ่นนี่ล่ะจ้าจ้านี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเฮ็ด YouTube ก็ขอให้ได้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้หวีเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย